สองวันก่อนผมข้ามเก้าไปสิบครับยันจีร้านพิโรจนาขังจริงๆขังกับคนอื่นหรือเปล่าพี่ กับผมนี่คือ แต่มันหรือมันหรือมันอยู่ที่คนใช้ด้วยหรือเปล่า มันอยู่ที่คนใช้ด้วยนะผมว่าใช่ไหม อยู่ที่คนใช้ด้วยแหละมันไม่น่าใช่กับยันหรอก อยู่ที่คนทำยันจีใหม่ทำยังไงไปแลกเอาครับ ไปแลกเอานะไปอ่าเอายันจีเก่ามาแลกเป็นยันใหม่ครับแล้วมันจะกลายเป็นยันจีแบบใหม่ครับ ขนาดคนอื่นสิบสามแล้วกัปตันจะไปยอมครับโอ้ยอมเถอะพี่อะไรก็อะไรก็ได้ยอมยอมไปเถอะ นะครับอะไรที่ยอมได้เรายอมครับพี่เป็นแสนพี่สิบสามอะ อย่าหาทำพี่ถ้างบไม่ถึงนะ แล้วมีเงินหลักร้อยไปกดสิบสามโอ้โหหน้ามืดพี่ยังไงก็ไม่ได้ ปัจจุบันนี่บวกสิบยังไม่รอดเลย แอดเจสามสิบกว่าชุดยังไม่สิบสองเลยงบน้อยอย่าทำใช่ครับ อย่าหาทำพี่บวกสิบสามอ่ะ ขอยันลงอาคมจากรจนามาครับ เฮ้ยทุกคนมันไม่มาเลยวะ โอ้ยมันไม่ดูดเลยอ่ะผมต้องทำยังไงวะ อะไรเจ็ดเจ็ดหรือเปล่าครับ <laughs> รอดูพี่รอดู โอ้ย เมื่อยแล้วนะ ล้น มึงยังไงเนี่ย กูเมื่อยแล้วนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่นานแตกปุ๊บเดี๋ยวมางอมอีก กัปตันผมรู้จักคือเป็นคนที่ไม่ยอมโลนนะครับอุ้ยยอมบ้างก็ได้พี่ พี่ยอมบ้างก็ได้นะ พี่โลนครับพี่ขอให้มันดูดดูดสวยๆงามๆให้พี่เขาได้เห็นหน่อยว่าเออไอสิ่งที่เราสิ่งที่เราสะสมมาเวลาปีครึ่งเนี่ย ไอหินดูดดูดเนี่ยเราคิดถูก ปั๊บ ผมคิดถูกไหม
당 연한 일 아닌가?
เก้า หินดูดดูดไง โอ้ยมาแล้ววะ หินดูดดูด เฮ้ยพี่ต่อไหมหรือหรือพอแล้วหรือพอแล้ว หรือพอแล้วหรือพอแล้ว หรือพอแล้วหรือพอแล้ว หินดูดดูด
A few moments later.
หินดูดดูดนะหินดูดดูดนะ หินดูดดูด งั้นอยู่สิบห้าจบตรงนี้ได้บวกเก้าแล้วนะเอออยากเห็นคลิปเปลี่ยนเทียบวันนั้นที่แตกรั่วครับโอ้โห หัวร้อนจัดเลยพี่ผมต้องสะบดคำหยาบอ่ะพี่อะไม่ไหววะวันนั้นน่ะผมก็ชอบดูดนะครับหมายถึงหินใช่ไหมพี่ หมายถึงหินใช่ไหม มาพี่ถ้าทุกคนดูผมไหวก็นั่นแหละครับ เฮ้ยส่งมาส่งมาหินดูดดูดทุกคนหินดูดดูด ปึ๊บ เฮ้ย ตรงมา น่าจะเหลือแต่สายฟาร์ม เอ็ม สายเวลปิดบทใช่ครับสายฟาร์ม เอ็ม อ่ะอยู่แน่นอน สายฟาร์ม เอ็ม ชอบเลยนะครับ มานะมานะทุกคนนะ ไปด้วยกันครับเราจะนับเราจะนับสิบไปด้วยกันครับทุกคนทุกคนเงียบไปไหม มันต้องมันต้องมีเพลงบรรเลงเนาะ เพลงบรรเลงนะฟังไหมทุกคน เต้นแนงแนงเต้นแนงแนง เต้นแนงแนงแนงตึ๊ดดึง ตึ๊ดดึงตึ๊ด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 ดึง ตึ๊ดดึงตึ๊ดดึงดึง เพลงบรรเลงไง เพลงบรรเลงเพลงบรรเลงไง หลอนหูตอนเนี้ย หลอนหูจัดเลยอ่ะอ่ะผมพูดตรงๆเลยคือผมรู้นะทุกคนแบบเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะกดสักทีวะตัน <laughs> ผมก็อยากกดพี่แต่ยังเล็งไม่ได้ ขออภัยในความล่าช้าหมายเลขที่เรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ พี่หรือมันจะให้เราแค่บวกเก้าพี่เราเราหยุดตอนนี้ยังทันนะพี่ พี่วิทย์พี่พี่วี เราหยุดตอนนี้เรายังทันนะ เรายังผมยังไม่ยังไม่ยังหล่ออยู่นะพี่ตอนนี้ เรายังหล่ออยู่นะพี่พี่วิทย์ อุ้ย มา
당연한 일 아닌가?
ง่ายนะ ง่ายอ่ะก็ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยบอกทุกคนโอ้โห เฮ้ยผมพี่ใหญ่กลับมาแล้ว
พี่ใหญ่กลับมาแล้ว
ใส่ทั้งวันน่ะตันเอ้ย ใครที่จะมาดูย้อนหลังนะทุกคนนะกอเลยครับกอไปถึงสุดเลยแล้วกันทุกคน นะครับสงสารคนมาดูย้อนหลังอะ ทำอะไรเป็นชั่วโมงทำของ หินก็ไม่ดูทุกคน ปึ๊บ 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 อ่ะ กระพริบ ปึ๊บไอ้เป็นใจด้วย สามสองหนึ่ง
당연한 일 아닌가?
<laughs> ผมขอพูดคำหยาบได้ไหมทุกคนเอาสั้นๆเลยนะ อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ โอเคถือว่าผมก็ติดแล้วกัน นะ ถือว่าผมติด <laughs> ถือผมติดแล้วกันพี่อ่ะโอเค <laughs> หินดูดดูดได้หินดูดดูดทุกคน เราไปให้ดูได้ครับ เราไปให้ดูได้ <laughs> เดี๋ยว